พระเยซูต้องการให้เรามีอะไรนะครับความเชื่อ แต่พระองค์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐอาทิตย์ละครั้ง เพื่อนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้ฟังข่าวประเสริฐ และเชื่อพระเยซู ได้ชีวิตนิรันดร์ แล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วยหัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ ใครเชื่อก็ข้อจดจำนั้นมาระโกบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสาม พระเยซูตรัสกับบิดานั้นว่า ถ้าช่วยได้น่ะหรือ ใครเชื่อ ก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง เราจะทำงานอันยิ่งใหญ่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพวกมิชชันนารีเหมือนผมที่ถูกส่งไปต่างประเทศเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ และสร้างสาวกของพระเยซูก็มีความปรารถนาอันเดียวเท่านั้นนั่นคืออยากจะเกิดผลมากมายเพื่อพระสิริของพระเจ้าทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่เคารพสักการะแต่มันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะซึ่งเรามักจะเรียกว่าเนื่องจากมีสตรองซาตาน คืออยากจะชนะมารซาตานแล้วก็ขยายแผ่นดินของพระเจ้าเรื่อยๆแต่ผลที่ได้เกิดนั้นคือไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เลยบางคนนั้นก็ รู้สึกร้อนมากแล้วก็เกิดผลก็ไม่มี ทำให้มันผิดหวังไป ก็กลับไปเกาหลีเสียถ้าอย่างนั้น ผู้ที่ดีใจมากนั้นคือเพียงแต่มารซาตานผู้เดียวเท่านั้นวันนี้เราจะพบ เหตุการณ์ที่พวกสาวก ไม่สามารถขับพิยกได้พวกเขาอายใจ ต่อหน้าพวกผู้นำศาสนายิวและประชาชนคุณพ่อของเด็กที่ถูกผีสิง ผิดหวังเช่นเดียวกันแต่เป็นคุณพ่อแล้วก็ปรารถนาอย่างยิ่ง ว่าพระเยซูขับผีออกให้ได้ ก็เลยมาหาพระเยซูโอนนว่าถ้าท่านสามารถช่วยได้ ก็โปรดสงสารและช่วยเราทั้งสองด้วย เมื่อเราฟังคำขอร้องของคุณพ่อ ของเด็กที่น่าสงสารก็ไม่เห็นปัญหาเท่าไหร่ถ้าพระเยซูสามารถช่วยได้ ก็โปรดช่วยเรา มีปัญหาตรงไหนนะครับสำหรับเราถ้าหากใครก็มาหาเราแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเราโดยบอกอย่างนี้นะครับถ้าผมช่วยได้ ขอโปรดช่วยหน่อยหากช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็หมายถึงว่าหากไม่สามารถช่วยได้ ก็ไม่ต้องอายใจหรือขอโทษ แสดงว่าเป็นคำขอร้องที่แบบสุภาพด้วย แต่ฝ่ายพระเยซูเมื่อทรงฟังคำขอร้องของคุณพ่อของเด็ก พระองค์แสดงไม่พอใจมากนะครับคือไม่พอพระทัยนักโดยตรัสดังนี้นะครับ ถ้าช่วยได้นะเหรอ ใครเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่งอาเมนสำหรับพระเยซูในการช่วยเหลือต่อคนใดคนหนึ่งพระองค์ต้องการให้เรามีความเชื่อเต็มร้อยหมายถึงว่า เมื่อเราไม่มีความเชื่อ ก็พระเยซูอยากจะปลุกความเชื่อให้ก่อนค่อยแก้ปัญหาที่หลังนี่เป็นหลักการของพระเยซูในการช่วยเหลือเรามีความเชื่อเต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่อันนี้เป็น เรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่โรคหรืออาการใดๆซีเรียสมากหน่อยแค่ไหนไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะครับเข้าใจไหมครับ พระเยซูต้องการให้เรามีอะไรนะครับความเชื่อ แต่พระองค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเรามีความเชื่อในพระเยซูร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเยซูทรงยินดีช่วยเหลือเราในทุกๆครั้งนะครับอาเมน เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์นี้สิ่งที่เราได้เรียนนั้นคืออะไรนะครับประการแรก ปัญหาหลักของเรานั้นคือขาดความเชื่อ ไม่ใช่อยู่ที่ปัญหานะครับ ดังนั้นเราต้องกลับใจใหม่เสมอว่าความเชื่อของเราไม่เพียงพอ ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยเราต้องยอมรับตัวเองว่าเป็นคนที่มีความสงสัยและกลัวอนาคตอันนี้เป็นหลักฐานที่เรายังขาดความเชื่ออยู่ ซึ่งข้างในใจ เรายังกลัวบางสิ่งบางอย่าง ต่ออนาคตข้างหน้าก็หมายถึงว่าเรายังขาดความเชื่ออยู่ตอนนั้นเราอธิษฐานเหมือนคุณพ่อของเด็กที่ถูกผีสิง ข้าพเจ้าเชื่อ และขอโปรดช่วยในส่วนที่ขาดอยู่ด้วยเถิดบางที่เราคิดว่าเรามีความเชื่อในพระเยซู แต่ในคำพูด ในสภาพจิตใจของเราพิสูจน์ให้เห็นว่า เรามีความเชื่อจริงหรือไม่อย่างไรก็ดีปัญหาที่แท้จริงนั้นคือไม่ใช่อยู่ที่ปัญหานะครับ อยู่ที่ไหนครับ ใช่ครับอยู่ที่ ขาดความเชื่อ เพราะฉะนั้นต้องถ่อมตัวลง แล้วก็พูดเช่นเดียวกับคุณพ่อของเด็ก ข้าพเจ้าเชื่อ และขอโปรดช่วยในส่วนที่ขาดอยู่ด้วยเถิด อาเมน ประการที่สอง เรา ได้มีความเชื่ออย่างไงนะครับความเชื่อมาจากไหนความเชื่อนั้นมาจากการฟัง เมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ความเชื่อของเราก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีความเป็นไปไม่ได้ ต้องฟังพระวจนะของพระเจ้าเสมอทำให้เรากลายเป็นคนของความเชื่อ ท่านทั้งหลายฟังเสียงของใครอยู่นะครับ พูดคุยกับผู้ที่ไม่มีความเชื่อเป็นประจำไหมครับ พวกเขาติดปากทางนี้นะครับ คือไม่มีทางนะครับเป็นไปไม่ได้ ยากเหลือเกิน ไม่ไหวเป็นต้นนะครับซึ่งผู้ที่ไม่มีความเชื่อพูดแต่ในแง่ลบเสมอนะทำให้ผู้ที่ฟัง ข้างๆนะครับก็รับสปิริตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราอุตส่าห์ฟังอะไรนะครับ ถูกต้องนะครับเราต้องฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ต้องฟังพระวจนะของพระเจ้าฟังแต่เรื่องไม่ดี ฟังแต่คำพูดของผู้ที่ไม่มีความเชื่อ ก็ทำให้กลัวและร้องไห้นะเพราะฉะนั้นมีคำว่า unbelief is miserable คือความไม่เชื่อเป็นสิ่งที่น่าสังเวช การที่ประกาศข่าวประเสริฐในสังคมไทย ที่คนเป็นอันมากไม่ยอมเชื่อพระเยซูนั้นพวกเขาก็ทำแต่ทำบาปตาหนาเนื้อหนังและกราบไหว้รูปเคารพ มันยากลำบากจริงๆใช่ไหมครับ ข้าพเจ้าก็ไม่น่ามาเมืองไทยเพื่อทำหน้าที่นี้นะครับแต่ข้าพเจ้าก็มาเมืองไทยแล้วก็จนป่านนี้สิ่งที่ข้าพเจ้าก็กระทำนั้นคือมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการรับใช้มิชชั่นนั้นคือ ไม่ใช่ผมทำเองนะสิ่งที่ข้าพเจ้ากระทำนั้นคือเพียงแต่ผมกลายเป็นคนของความเชื่อถ้าอย่างนั้น ทำให้พระเยซูพอพระทัย แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานในใจของลูกแกะไทยแทนผมเพราะฉะนั้นตนเองต้อง ลบความคิดแง่ลบในใจนะครับการรับใช้มิชชั่นไทยมันยากมากคิดอย่างนี้ก็ต้อง ให้ออกไปจากจิตใจผม ถ้าคิดอย่างนี้เรื่อยๆก็ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่ตามที่พระเยซูตรัส ใครเชื่อ ก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง หากข้าพเจ้าเชื่อพระวจนะข้อนี้ เต็มร้อย ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานแทนผมนะครับ อาเมน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมและเราควรทำนั้นคือไม่ยาก คือเพียงแต่อธิษฐานว่าขอให้เรากลายเป็นคนของความเชื่อ และขอโปรดช่วยในส่วนที่ขาดอยู่ด้วยเถิด ถ้าอย่างนั้น พระเยซูที่ทรงอยู่กับเรายินดีที่จะช่วยเราในการขยายแผ่นดินของพระเจ้า อาเมน